สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคกับเซียนส่องนะครับ คุณพ่อคุณแม่
จ้า
วันนี้วันหยัง
มื้อนี้วันศุกร์จ้าวันศุกร์ที่28
วันศุกร์ที่ 28 มีเลขลาว
จ้า แน่นอน
ทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์เนาะ
จ้า
ก็สิมีเลขลาวมาฝากมาตอนพี่น้อง FC สำหรับคลิปนี้นะครับก็สิเป็นคลิปร่วม หลังจากคลิปนี้ ก็สิเป็นคลิปของพ่อเซียนสุระเมืองอุบลเนาะหรือว่าผู้เฒ่านำโชคนั่นเอง
จ้า ถูกต้องค่ะ
นะครับผมเอาเดี๋ยวจังใดจะให้เซียนซองนะครับโชว์หลักฐานเก่าก่อนว่ามีไผเข่าแน่
จ้า งวดวันพุธที่ผ่านมาเนาะโอ้ยกระแตกอีกแล้วนะคะสำหรับเลขลาวช่วงนี้เลขลาวแต่ละเซียนเดินดีเขาดีแทบทุกคนนะคะ
ครับ ครับผม
แต่มีของอาหลงนะคะอันนี้ของอาหลงแนวทางเดิมนะคะหลักฐานเก่านะคะ
เอาเข้าไปใกล้ๆเนี่ย
เอา
นั่น
อาหลงเข่า51ค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะเลขล่าง6ตัวนะคะเข้า51นะคะสำหรับวันพุธที่ผ่านมานะคะ
ครับ
แล้วก็น้องโอเล่ค่ะกลับมาเดินดีอีกแล้วนะคะสำหรับเลขลาวนะคะน้องโอเล่คนอุดรนะคะเข่า3773วสัน โอ้ยล่าง4ตัวนะคะเข้า37ตรงๆไม่ต้องกลับวสัน ไปอย่างเดียวไม่ต้องกลับเลยนะคะเมื่อวันพุธที่ผ่านมาแล้วก็พ่อเซียนสองห้องค่ะ
ครับ
สำหรับพ่อเซียนสองห้องนะคะก็เข้า71นะคะ1771นะคะบนนะคะ
ครับ
นี่เด้อหลักฐานเก่านะคะ อ่ะเมื่อนี้ก็ได้มาแล้ว
ครับผม
คลิปนี้หาสำนักคือเก่านะคะ เซียนสองห้องนะคะน้องโอเล่อาหลงเซียนโคราชแล้วก็เซียนสิรินธรนะคะอ่ะบุญนำโชคยาวนะคะ
ครับ ให้บุญนำโชคเว้าบ่
แมนบุญนำโชคบ่มาเว้าเลขลาวหลายมือแล้วเด้
ห่วยฟ้ากะห้อง พ่อแม่นสิถือเลขบ่มื้อนี้ เป็นจังไดครับคุณพ่อคุณแม่ ทางพุ่นฝนตกบ่แต่ทางนี้นี่ ฟ้าครึ้มแล้ว
จ้ะ
ฟ้ามืดแล้วมายืมปากกาจักบาทเนี่ย เอานี่นะครับเบิ่งของอาหลงก่อน นี่คือแนวทางเลขลาวของอาหลงนะครับเลขลาวประจำงวดวันที่28เมษายน2566นะครับ อาหลงให้วิ่งไปที่0กับ8นะครับไปมักเมอยมักแลนก็คือวิ่งไปที่0กับ 8จับคู่มากก็คือ80
จ้ะ
81 82 87 01 02 04 05นะครับแต่ตัวที่อาหลงมักนะครับชอบส่วนตัวก็คือ80 82 87แล้วก็ 02
จ้ะ
ฝากกันมา2หางคุณพ่อคุณแม่กันเบิ้ลว่าจันก็คือ00กับ 88อันนี้คือแนวทางของอาหลง
จ้า
นี่ แคปหน้าจอเลยครับ เอาก่อน ต่อไปก็เป็นแนวทางของ น้องโอเล่ น้องโอเล่คนเดิมนี่นะครับ น้องโอเล่ไฮมาสวยงามตามเคยนะครับคุณพ่อคุณแม่ วิ่งรูดไปที่2กับ4นะครับ วิ่งรูดไปที่2กับ4จับคู่มากกับมี2 1 2 2 2 4 2 5 2 6 4 0 4 1 4 6 4 7แล้วก็ 48แต่โตที่น้องโอเล่มักส่วนโต
จ้า
ก็คือ2 4 2 6 4 7แล้วก็48เลข3ตัวให้มาหาหางครับก็มี2 4 6 2 4 7 2 4 8 1 4 0 0 4 7มักตัวใดก็เอาตัวนั้นหลักคนบอกคุณแม่
จ้า
เอาแคปหน้าจอครับ นี่นะครับ อ้าวผ่านไปแบบนี้
เอา
เอา
มา เปลี่ยนพัดกันแน่ฉันขออ่านน้ำแน่เอาไป
เอา โอ้ยก็บ่อ่านตอนที่แหลกหมดเนาะ
<laughs> อ่ะ ต่อนะคะสำนักที่3 เนาะต่อกันที่เซียนโคราชค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ครับ
วันนี้เซียนโคราชนะคะให้รูดบนเหมือนเดิมค่ะตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดไปที่บนคือ6กับ8ค่ะ ให้ตัวจับคู่นะคะจับคู่ชุดเน้น6หางเหมือนเดิมนะคะก็มี60 61 63 68 83แล้วก็80ค่ะ
ครับ
ชุดรองอีก2หางนะคะก็คือ81แล้วก็01ค่ะ ฝากกันมาอีก2หางนะคะก็คือ03แล้วก็13นั่นเองค่ะ
ครับผม
ส่วนข้างล่างนี่คือเลข3โตค่ะมือนี้เซียนโคราชไหมา4หางค่ะก็มี863 803 813 613ค่ะ
ครับ
คือเก่านะคะสำหรับเซียนโคราชนะคะเพิ่นสิคำนวณเลข4โตมาให้นำนะคะมือนี้ให้มา3หางค่ะก็มี61 83 63 80แล้วก็8061นั่นเองค่ะ แคปหน้าจอนะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของเซียนโคราชนะคะ
ครับผม
สำนักที่3ผ่านไปค่ะ
ผ่านไป
ต่อกันเลยนะคะสำนักที่ 4 ต่อกันที่พ่อเซียนสองห้องค่ะ
เอาเธอบอกไปก่อนด้วยฉันไปเก็บผ้าก่อน
โอ้ยบุญนำโชค
เออไปเก็บผ้า
เอาฝนจิตตกห้ำ โอเคนะคะปล่อยบุญนำโชคไปเก็บผ้านะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะ มาต่อกันสำหรับแนวทางเลขลาวของเฮานะคะต่อกันที่เซียน สองห้องนะคะ วันนี้พ่อเซียนสองห้องให้วิ่งรูดไปที่6กับ8นะคะรอง0ค่ะ เด่นวิ่งรูดคือ6กับ8รอง0นะคะ ให้เลข3ตัวมาทั้งหมด4หางค่ะวันนี้ ก็มี064 764 047แล้วก็847นั่นเองค่ะ สำหรับตัวจับคู่นะคะเลข2ตัวนะคะชุดเน้นนะคะวันนี้มี6หางนะคะก็มี64 67 68 84 87แล้วก็47ค่ะ ส่วนตัวจับคู่ชุดรองนะคะวันนี้มี5หางนะคะก็คือ04ขออภัยค่ะ40นะคะ50 60 70แล้วก็80ค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะ นี่คือที่เซียนสองห้องคำนวณออกมานะคะมีชุดเน้นนะคะชุดรองนะคะแต่เซียนสองห้องมีโตมักมาให้นำนะคะ สำหรับโตชอบส่วนโตนะคะในส่วนเลข3โตก็มี2หางก็คือ064แล้วก็047ค่ะ ส่วนโตจับคู่เลข2โตนะคะมักไป4หางนะคะชอบส่วนตัวไปที่64 47 40แล้วก็80ค่ะ แคปหน้าจอนะคะนี่คือแนวทางเลขลาว28เมษายน2566ของเซียนสองห้องนะคะ มาต่อกันที่สำนักสุดท้ายนะคะของคลิปนี้นะคะปิดท้ายกันที่เซียนสิรินธรค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะ นี่ วันนี้เซียนสิรินธรนะคะให้ตัววิ่งตัวรูดคือ6กับ9รอง4นะคะ มือหนีมาล่อง4อีกแล้วนะคะสำหรับพ่อเซียนสิรินธรนะคะ ให้เลข3โตมาหาหางค่ะมือนี้นะคะก็มี643 743 843 943แล้วก็043ค่ะ ให้เลขจับคู่นะคะมาทั้งหมด7หางนะคะชุดเน้นนะคะ7หางก็มี63 64 60 61 67 68 69ค่ะ ฝากกันอีก2หางนะคะน่าจะกันเบิ้ลนะคะกันไปที่44แล้วก็77ค่ะ ให้เลข4โตไม่ FC พิจารณานำนะคะมือนี้ให้มา3หางค่ะคุณพ่อคุณแม่ เลข4ตัว3หางก็คือ64 34 74 34แล้วก็84 34นั่นเองค่ะ แคปหน้าจอนะคะสำหรับเซียนสิรินธรนะคะ นะ สำหรับเลขลาวนะคะ คลิปนี้นะคะ5สำนักนะคะ ทางเซียนซองและกับบุญนำโชคอะ ได้เว้าไปเบิดเทิงหาสำนักแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ลองพิจารณาเบิงนะคะ วิเคราะห์ดีๆนะคะ ก่อนการตัดสินใจเนาะการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ คิดวิเคราะห์ พิจารณาเบิ่งดีๆคัดเอาคักๆนะคะค่อยตัดสินใจลงทุนเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อนะคะ จัง ที่บุญนำโชคเว้าต้นคลิปนะคะ คลิปหน้าจะเป็นแนวทางของพ่อสุระกะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ติดตามไว้นำนะคะ ผู้เฒ่านำโชคนะคะ หรือว่าเซียนสุระเมืองอุบลนั่นเองนะคะ ช่วงนี้ของพ่อก็เดินดีเนาะ FC กับสิทากันหลายอยู่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเซียนสองก็ต้องขอขอบคุณนะคะ FC ทุกท่านนะคะที่คอยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทางเซียนสองแล้วก็บุญนำโชคนะคะ เย็นนี้นะคะ หยิบจับตัวไหนนะคะ ใครที่หยิบจับเลขลาวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ขอให้เฮงๆมันๆนะคะ รับทรัพย์กันทุกคนนะคะ คลิปนี้เซียนสองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ